วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว ต้องบอกเลยว่าสำหรับการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลหญิง AVC PNVF Cup 2022 ที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิก กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2565 เป็นการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ผ่านเข้ารอบมาในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่ม B ลงสนามพบฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ของกลุ่ม A สำหรับสถิติ 5 นัดหลังสุดที่เคยพบกันรวมทุกรายการ ทีมชาติไทยเหนือกว่าชัดเจน เอาชนะไปได้ทั้งหมด โดยเกมนี้โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล กุนซือทีมชาติไทยส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบด้วย พรพรรณเกิดปราด คัทรี ปินสุวรรณ ชัชชุอร โมกศรี พิมพิชยา กกรำ ทิชากรบุญเลิศ วัชรียานวลแจ่ม โดยมีปิยนุชแป้นน้อยกับสุภัตตาไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระ ผลปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไล่ทุบเอาชนะสาวแดนตากาล็อก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ 3-1 ด้วยคะแนน 25-18 23-25 25-20 และ 25-9 ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ หรือรอบตัดเชือกไปพบกับทีมชาติจีนต่อไปในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย